สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาทำการเปลี่ยนแกนสตาร์ทของเจ้าตัว rc100 ตัวนี้ ตอนแรกนึกว่าอะไรมัน ขาด นึกว่าแกนสตาร์ทมันจะขาดด้านใน นี้ในเครื่อง เกือบจะผ่ายกเครื่องแล้ว แต่พอลองไปดูที่ฝานี้ดู พอลองรื้อตัวนี้ดู ตัวเจ้าแกนสตาร์ทนี้มัน ขาดครับ ตัวเชื่อมมันหลุดหัก ไม่แน่ใจว่ามันเป็นของแท้หรือเปล่าที่ซื้อมาเพราะรู้สึกว่าเคยเปลี่ยนนะครับและนี่ผมไปทำการซื้อมา ใหม่แล้วนี่น่าจะเป็นของแท้แหละตัวนี้ ที่ผมซื้อมาก็เป็นประมาณ200กว่าบาท นี่ครับ ตัวที่เราเพิ่งซื้อมา กับตัวเดิม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปลี่ยนกันเลยครับ หลังจากที่เราทำการแกะ ชิ้นส่วนตัวนี้หมดแล้ว เราก็ทำการเปลี่ยนตัวนี้ที่ของเราหักเมื่อกี้แล้วก็ใส่ สลักตัวนี้นะครับ แล้วก็เกี่ยวสปริงมาเลย แล้วมาเกี่ยวฝั่งนี้ แล้วเราก็ทำการใส่ตัวนี้ด้วย ใส่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ทำการประกอบ ไปพร้อมๆลงไปเลย นี่ครับ พอประกอบได้ก็จะประมาณนี้ นี่ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เราทำการใส่ตัวนี้ก่อนนะครับตัวล็อกครับ แล้วก็ตัวนี้ นี่ ก็ใส่กิ๊บ ล็อกตัวนี้ เสร็จแล้วครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการ ใส่ตัวสปริงนี้ ใส่ลงไปเลยครับ ให้ตรงล็อกของมัน ก็ใส่ตัว ล็อกสปริงตัวนี้ ทำการใส่กิ๊บล็อก โอเคนั่นแหละครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเกี่ยวสปริงนี้ไปยึดกับตัวนี้นะครับ วิธีเกี่ยวสปริงอย่าใช้ อะไรดึงไปนะครับอย่าใช้คีม แล้วก็งัดไประวังตัวนี้มันจะหักได้นะครับ เราต้องใช้ เชือก ผูกตัวสปริงแล้วก็ดึงไปครับเดี๋ยวดูกันเลย นี่นะครับหลังจากที่ผมไปหาเชือกมาได้แล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้ ทบไปหลายทบหน่อย แขวนตะขอแบบนี้แล้วก็ดึงมาเลย นี่ครับประมาณนี้โอ๊ย ดีดมันดีดขออภัยครับ นี่ครับก็จะได้แล้ว แบบนี้ เราก็ลองทดสอบดูนะครับหลังจากใส่เสร็จแล้วเราก็ทำการหมุนหน่อย ดูว่ามัน ตัวนี้มันดีดกลับที่เดิมไหมครับ ถ้าตัวล็อกนี้มัน ดีดเข้าไปที่เดิมก็แสดงว่าใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับ หลังจากนี้ก็ใส่กิ๊บตัวนี้ผมยังไม่ได้ใส่ ถ้าทำพวก rc ต้องหาครีมถางไว้เลยนะครับ ต้องใช้แน่นอน โอเค นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับหลังจากเสร็จละ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปออกมาใหม่นะครับ ขอบคุณครับ